Let's make some breakfast มื้อเช้าวันนี้เราไปเจอคลิปคนทำบะหมี่เย็นมานะคะ เช้านี้ก็เลยอยากมาลองบ้าง ตัวเส้นนี่เราซื้อมาจากที่ดองกี้เลยนะคะ อย่างแรกเลยก็จะเอาเส้นลงไปต้มในน้ำก่อน แล้วระหว่างที่รอเส้นนิ่มเดี๋ยวเราจะมาหั่นพวกผักชีอะไรไว้โรยในน้ำซุปนะคะ อันนี้เป็นเมนูที่แบบทำง่ายแล้วก็ทำได้เร็วมากๆ พอตัวเส้นมันเริ่มได้ที่ตามต้องการนะคะ เราก็จะเอาออกมานอกน้ำเย็น ส่วนน้ำซุปนี่เราซื้อมาเป็นแบบขวดจากดองกี้เลยเหมือนกันนะคะ แล้วก็มาต่อด้วยโรยผักชีลงไป ตามด้วยผสมพริกป่นญี่ปุ่นไปอีกนิดหน่อย อันนี้ให้มันมีรสชาติเผ็ดๆขึ้นมา แล้วจริงๆในคลิปเขามีใส่วาซาบิด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ชอบกิน ใครชอบกินก็ลองใส่ลงไปได้นะ แล้วหลังจากกินมื้อเช้าเสร็จนะคะ วันนี้เราก็จะกินเป็นตัวโคลตัวนี้ มันจะมาแบบช่วยเรื่องผมเสียผมยาวช้าอะไรแบบนี้ได้ดีมาก เพราะว่าเราทำสีผมมานะคะ แล้วก็มีแผนจะทำอีก ตัวนี้มันก็จะมาช่วยลดผมร่วงผมบาง ช่วยให้มีลูกผมเกิดใหม่ขึ้นมามากขึ้นด้วย แล้วก็อันนี้ยังบำรุงเล็บได้อีกนะ อันนี้เวลากินก็ง่ายมาก มันจะเป็นแบบ gummy นะคะ เราก็จะกิน 2 ชิ้นเข้าไป เคี้ยวๆกลืนๆได้เลยแบบทานง่ายแล้วก็อร่อยคล้ายๆขนมเลย แต่ว่าไม่มีน้ำตาล ใครที่อยากลองตัวบำรุงผมเล็บอะไรแบบนี้ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เราลองแล้วชอบมากแล้วเอามาบอกต่อนะคะ